Happy New Year นะครับ วันนี้วันที่1วันปีใหม่นะครับผมก็พามาซ่อมไฟเนอะ ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนดวงนี้มันติดนะ เนี่ยดวงนี้มันติดแต่ดวงนู้นมันไม่ติดนะครับผมเดี๋ยวพามาแกะกันว่ามันเสียที่อะไร ก็ถ้ามันพอซ่อมได้ก็จะซ่อมนะฮะเนี่ยดวงเนี้ยดวงนี้ติด ผิดดวงนะครับผมเป็นดวงนู้น ดวงนี้มันไม่ติดนะครับผมนี่ดู มันไม่ติดนะฮะเดี๋ยวผมเอาลงมาแกะนะครับถ้าพอซ่อมได้ก็จะซ่อมนะฮะถ้าซ่อมไม่ได้ก็ แต่ดูสภาพแล้วอาจจะไม่ได้ก็ได้เดี๋ยวแกะดูก่อนนะครับผม เนี่ยฮะถอดลงมาแล้วก็ อันนี้ไฟ 12 โวลต์ 15 วัตต์มันเป็นจะมีตัวไดนะครับ 12 ถึง 85 โวลต์นะเนี่ย มันจะมีตัวไดอยู่ข้างในตัวไดอ่ะมันชอบเสียฮะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เป็นตัวต้านทานเข้าไปนะครับ ตัวต้านทานก็ คำนวณตามสูตรในเว็บอะครับผมตัวนี้ผมใช้ดู คือตัวหลอดข้างในอะมันใช้ไฟ10ไดออกมามันจะไดออกมาที่12โวลต์นะครับผม ก็ผมใช้กับไฟ14โวลต์ ผมก็ใช้ ค่าความต่างศักย์อะที่2โวลต์แล้วก็หา ค่าโอห์มของ R นะครับผม ก็ ผมหาออกมาแล้วประมาณ 2.5 โวลต์ส่วนวิธีหาก็ ลอง search ในเน็ตดูนะครับผม ตัวนี้ผมเคยวัดกระแสผม มันกินอยู่แอมป์กว่าแต่ผมจะให้มันไหลประมาณ800มิลลิแอมป์นะครับผมก็ วิธีหาก็ไปหาในเว็บเอากันดูนะครับผมก็จำไม่ได้ผมก็ไม่ใช่ ช่างไฟโดยตรงนะ แต่ผมเคยหาไว้มันเป็นค่าเท่านี้เพราะว่าตอนนี้ผมอัดอยู่ผมก็เปิดเว็บไม่ได้เดี๋ยวผมมาแกะให้ดู มันหาไม่ยากหรอก แต่ถ้าใครจะให้ช่วยสอนวิธีหาเงี้ยเดี๋ยวผมไปหาแล้วก็ทำให้คลิปหนึ่ง ก็อันนี้เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน แกะไฟตรงนี้นะฮะก็ แป๊บหนึ่งนะ โอ้เดี๋ยวทำแบบไม่ตัดเลยแล้วกัน โอ้ยดำเดี๋ยวค่อยกินได้ไหมข้าวฮะ แมวก็ไม่ใช่แมวเรา แมวใครก็ไม่รู้ เนี่ยคืออันเก่าเนี่ยผมต่อไว้อย่างนี้นะเดี๋ยวผมเอาอันนี้มาใส่อันนี้มันยังไม่เสียนะ มันแค่ร้อนเฉยๆ ไม่เสียเราก็ใช้กันต่อไปนะครับผมก็ เวลาแกะนะครับผมก็เนี่ยมันจะมีรูอย่างเงี้ยถ้าเป็นของจีนนะ งัดมันนิดนึง ค่อยๆงัด ทีละนิดทีละนิด เพราะพลาสติกมันเก่าแล้วฮะมันโดนแดดโดนฝนมานานแล้วเดี๋ยวมันแตก แล้วก็ลองจับๆดู เริ่มขยับแล้ว เพราะงั้นแล้วมันก็จะมีที่ให้เรางัดตรงอื่นต่อได้นะครับผม เห็นอยู่เนาะ หลอดไฟประเภทนี้มันเป็นอย่างนี้หมดเลยฮะ งัดอย่างนี้หมด คือถ้าเราใช้เองฮะนิดๆหน่อยๆช่างมันเนี่ยไอตัวเนี้ยถ้าเห็นอย่างเงี้ยแสดงว่ายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม เนี่ยตัวไดเนี่ยมันชอบเสียตัวเนี้ยฮะ เดี๋ยว ผมขออนุญาตเปลี่ยนเลยแล้วกันผมไม่อยากวัดละ แล้วก็สีแดงเป็นบวกนะฮะสีขาวเป็นลบ ผมก็จะใส่ตัวนี้ที่ขั้วลบนะฮะใช้ของอันนี้แหละ ไม่เปลือง อันไหนใช้ของเดิมได้ก็ใช้อันนี้มันเสียแล้วนะฮะตัวเนี้ยมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันโดนน้ำเข้า เรียกไม่ถูกเลย ผมก็ทำการ อันนี้เดี๋ยวเอาออกนะฮะเอาสายออก แดงบวกนะเนี่ยมันมีบอกอยู่ แดงบวกขาวลบ จริงๆต้องเติมตะกั่วหน่อยฮะอันนี้มันมีติดปลายหัวแรงอยู่ก็เลยไม่ได้เติม มันไม่พอเดี๋ยวเติมตะกั่วนิดนึง มันหลอดละไม่กี่บาทหรอกครับแต่มันเสียเวลาสั่ง ที่ผมสั่งจากจีนไอ้หลอดนั้นอะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะทนหรือเปล่านะ บางคนก็ใช้ดูดตะกั่วเอานะครับผมก็ใช้วิธีนี้ ไม่มีนี่ด้วย ก็เดี๋ยวตัด ท่อหัวใส่หน่อย กรรไกรอยู่ไหนวะ ผมไม่ได้วัดเนี่ย ถ้าไม่ติดขึ้นมาหน้าแตกเลย <laughs> แซวเล่นแซวเล่น ผมจะใส่แค่ขั้วบวกนะ เพราะว่าขั้วบวกไม่นี่ ขั้วบวกมันอะไรอะ ใส่แค่ขั้วเดียวก็พอ เพราะว่า อีกขั้วหนึ่งมันไม่โดนกันอยู่แล้ว มันไม่โดนอะไรอยู่แล้ว ปล่อยมัน ก็ถ้ามันพังโดนน้ำอีกก็คราวนี้ก็ ซื้อใหม่ครับ แบบตัวนั้นอะ ทำอะไรไม่ได้แล้วซื้อใหม่ เดี๋ยวผมจิ้มฟักนิดนึงนะ มันได้ติดง่ายๆ จิ้มฟักนิดนึงดำรอก่อนนะดำ ทำเป็นแมวใครไม่รู้นะฮะ มาขอข้าวกินทุกวันเลย เปลืองมากเลยอะ นี่ เวลาบัดกีก็อย่าให้มันไปทิ่มกันนะ เดี๋ยวมันไปทิ่มท่อหดอีก เนี่ย พยายามดู แล้วก็เดี๋ยว เราก็บัดกี เราเอาฟักใส่ตรงนี้ก่อน โอ้ แล้วเดี๋ยวบัดกีขานี่ใส่เข้าไป ขออนุญาตมันอาจจะไม่เห็น เพราะผมทำคนเดียวนะ จิ้มฟักเข้าไปก่อน เอาตรงไหนดี เอาตรงนี้ เอาตรงไหน เอาฟักโปะเข้าไปเยอะๆนะฮะว่ามันติดยาก มันจะเห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นไม่เป็นไรนะ ผมเห็นคนเดียวพอ มัน ยากอะ มันมองไม่ค่อยจะเห็น นี่ก็ถมตะกั่วไปหน่อย นี่ครับ เห็นไหม โอ้โห เบอร์เชียว เอาให้ดู อันเนี้ยใช้ 2.5 ขนานกัน 2.5 ohm นะครับผม แล้วก็ต่อ ทำไมไม่ใช้ตัวใหม่ ของมันหมดแล้ว เข้าใจไหม เข้าไปซะข้างในเลย แล้วเรา สบายดีวัยรุ่น จริงๆมันต่อขั้วได้นะครับ แต่ว่ามันต้องแกะข้างบนผมขี้เกียจแกะ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวแกะข้างบน เนี่ย ตรงเนี้ยเปิดได้นะครับ อะไรเขียวมาก่อน เขาก็ทำสายมาพอดีเกิน ผมมันสั้นมากเลยอะ เดี๋ยวต้องเปิดแล้วล่ะ ตอนแรกไม่อยากเปิด นี่ครับ เปิดก็ดึงออกมาตรงๆเนี่ยแหละ ก็ดึงเครื่องลบออกมา แบตกีเพิ่ม ให้มันยาวหน่อย สั้น นี่ขั้วลบ แบตกีตรงนี้ไม่ออกนะ มันล็อก มันเป็นแผ่นระบายความร้อน พอมันความร้อนไม่พอ มันก็ไม่ออก เข้าใจไหม ความร้อนมันไม่พออ่ะ อันเนี้ยผมก็เอาอะไรจากอันเก่าๆเนี่ยแหละ นายไปเป็นชิ้นส่วนให้กับ คนรุ่นหลัง นายพังแล้ว ของที่บ้านผมไม่ค่อยได้ซื้อใหม่หรอก ไม่มีตังค์ ซ่อมได้ก็ซ่อม ซ่อมไม่ได้ก็ช่างมัน มันก็ถูกแล้วเนอะ ซ่อมไม่ได้ก็ช่างมัน อย่าไปดมนะครับ ไอ้ตะกั่วอันตราย ผมก็ ถึงมันจะมาทางนี้ แต่ผมก็ไม่ได้สูดเข้าไปนะครับ รอมันไปที่อื่นก่อนค่อยหายใจ เห็นไหมเนี่ย เห็นนะ อยู่ไหมเนี่ย อยู่แล้วนะ ไม่อยู่เดี๋ยวก่อน ไอ้สายตัวนี้มันเป็นสายผสมนะฮะพอมัน นานๆอ่ะมันไอ้นี่มันเป็นสนิมแล้วมัน ไม่ค่อยอยู่ มันใหญ่ไปหรือเปล่า ได้อยู่ นี่ครับใส่ ดำหิวข้าวแล้วดำ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเผาซะหน่อย ใกล้ละใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปลองกัน จะ20 นาทีแล้วทำอันเดียว ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ด้วยนะไม่ได้วัดอะไรด้วยแต่ว่าด้วยความเคยชิน จริงๆว่ามันจะเสียตรงนี้ ไม่ได้วัดด้วยนะไม่ได้วัดว่ามันใช้ได้หรือเปล่า <laughs> ดีจริงๆ อันนี้สำหรับไฟ 12 โวลต์นะฮะถ้าไฟพวกไฟ 24 ไฟอะไรก็ต้องคำนวณนี่ใหม่คำนวณความต้านทานใหม่นะครับผม ก็อันนี้สำหรับ 12 โวลต์โอเคนะ อันนี้สำหรับ ระบบ 12 โวลต์ที่เป็น 14 นะครับผมถ้าคนใช้ ไอ้อะไรนะ แบตไอ้นั่นอะแบตลิเธียมไอออนอะก็ต่อได้เลยนะครับผมไม่ต้องมาคำนวณอะไร เสียบเข้าไปตรงๆได้เลยมันรับได้ที่มัน 12.6 โวลต์อ่ะอันนี้มัน นิดหน่อยนะ เดี๋ยวผมก็จะยัดเข้าไปยัดกลับเข้าไป ยัดกลับเข้าไป นี่ ไม่ต้องมุมเดิมนะฮะมุมเดิมเดี๋ยวมันไม่อยู่ แล้วก็ใส่ฝาอันนี้เดี๋ยวผมขอไปใส่ก่อนนะมันอยู่หน้ากล้องแล้วมันใส่ยาก ตรงนี้เดี๋ยวผมขอไปใส่ก่อนเราก็ใส่อย่างนี้ฮะเดี๋ยวเราหาอะไรเทสก่อน แบตเตอรี่ ที่แพ็คไว้แต่ว่า BMS มันยังไม่ได้กันเลยยังไม่ได้ประกอบสักที ใส่ไฟมีไหมเอ่ยใช้ไฟใช้ไฟใช้ไฟ มีอยู่นะครับผมใส่ไฟเส้นน้อย คีบกับขั้วลบนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกัน เฮ้ยใช้ได้เห็นไหมแต่ไฟติดไฟติด แต่กี้เปิดแล้วไม่ติดฮะติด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 โอเคใช้ได้เดี๋ยวไปใส่กัน ใส่แล้วนะครับนี่ เดี๋ยวลองเปิดดู ชุด ก็ใช้ได้นะครับตุ๊ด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  โอเคสวิตช์ผมก็ทำไว้อย่างนี้ เป็นสวิตช์ไฟ220นั่นแหละแต่ว่าเอามาใช้ก็วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ